ช่อง Tam Jai To Day ตอนที่หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดซิงเฉิงจวินจู่สอง หนานกงไหวถอนหายใจเจ้ามีความเห็นเช่นไรกับสถานการณ์ในเมืองหลวงตอนนี้ หนานกงชวิแปลกใจเล็กน้อยเพราะประโยคนั้นหนานกงไหวกำลังเอ่ยถามหนานกงมั่วมิใช่เขารู้กันดีว่าต่อให้เป็นหนานกงหุยท่านพ่อก็ไม่เคยคุยเรื่องนี้ด้วยหนานกงมั่วยังคงนิ่งเอ่ยขึ้นลูกไม่กล้าถกเรื่องการบ้านการเมืองหรอกเจ้ากะ หนานกงไหวยิ้มเย็นเอ่ยแม้แต่สนามรบเจ้าก็ไปมาแล้ว มิกล้าถกเรื่องการบ้านการเมืองงั้นหรือข้าให้เจ้าพูดเจ้าก็พูดมาบุตรีผู้นี้ทำให้เขาได้เห็นมุมใหม่ๆอยู่เสมอหนานกงไหวคงมองนางเป็นบุตรีผู้ไม่รู้อีโหน่อีเหน่มิได้อีกต่อไป หนานกงม่วงเงียบไปชั่วครู่ก่อนจะเอ่ยตอบข้าไม่รู้สถานการณ์ไม่ทราบว่าควรเริ่มจากเรื่องใดเจ้าค่ะ หนานกงไหวถอนหายใจยาวเอ่ยเสียงเข้มขึ้นเพราะไม่รู้สถานการณ์น่าเสียดายกลับมีคนอยากดึงเราเข้าไปร่วมอยู่รอมร่อ แน่นอนทั้งสองคนย่อมรู้ว่าเขาเอ่ยถึงใครหนานกงชวิขมวดคิ้วรัชทายาทยังมั่นคงองค์ชายอื่นๆยกเว้นผู้ที่ยังไม่เติบใหญ่ต่างก็ถูกกีดกันไปหมดแล้ว ยายรัชทายาทจึงต้องรีบร้อนถึงเพียงนี้ขอรับ หนานกงไหวส่งเสียงหือเบาๆเป็นรัชทายาทแล้วอย่างไร ถูกกีดกันแล้วอย่างไรในอดีตรัชทายาทมิได้ขึ้นครองราชย์ใช่ว่าจะไม่มียิ่งไปกว่านั้นรัชทายาทไม่ร้อนใจก็ต้องมีคนร้อนใจแน่นอนอยู่แล้วการกระทำของเซียวเชี่ยนเยี่ยนั้นย่อมเป็นไปเพื่อดึงกำลังสนับสนุนให้รัชทายาท อีกทั้งมีหรือจะไม่ทำเพื่อตนเองทว่าอาจเพราะเหตุผลบางอย่างรัชทายาทจึงยอมรับการกระทำของเขาอยู่เงียบๆเท่านั้นเอง ท่านพ่ออยากบอกสิ่งใดหรือเจ้ากะหนานกงมั่วเอ่ยถามไปตามตรง หนานกงไหวนิ่งเงียบไม่นานจึงถอนหายใจออกมาไม่มีอันใดเดือนหน้าเจ้าต้องแต่งงานแล้วจวนจิ้งเจียงจวินอ๋องไม่เหมือนที่บ้านระวังตัวไว้เป็นพอ ไม่มีอันใดเช่นนั้นหรือนางเชื่อได้หรือหนานกงมั่วเบ้ปากอยู่ในใจจ้องมองหนานกงไหวนิ่งหนานกงไหวเลิกคิ้วเห็นได้ชัดว่าไม่พอใจปฏิกิริยาของบุตรีใช้ความอดทนอยู่ชั่วครู่ก่อนจะเอ่ยขึ้นเว่ยจวินมั่วจะรับตำแหน่งจวินอ๋องต่อได้หรือไม่ยังไม่แน่นอน เจ้าเป็นคุณหนูใหญ่ของจวนชูกัวกง หากมีเรื่องอันใดเกิดขึ้นบิดาย่อมอยู่เคียงข้างเจ้า หนานกงมั่วพลันเข้าใจในทันใดต้องการให้นางเกาะเว่ยจวินมั่วเอาไว้หากต่อไปเว่ยจวินมั่วได้ขึ้นเป็นจิ้งเจียงจวินอ๋องก็อย่าลืมจวนชูกัวกงรู้ดีว่า หากเว่ยจวินมั่วขึ้นรับตำแหน่งจิ้นอ้อนรองได้อย่างราบรื่นก็คงมิได้เป็นเพียงจวินอ๋องธรรมดาเสียแล้ว เบื้องหลังเขายังมีเหยียนอ๋องและชีอ๋องของสนับสนุนเมื่อรวมกับอำนาจของจวนชูกัวกงหากรวมเข้าด้วยกันเกรงว่าต่อให้เป็นฝ่าบาทก็ต้องมีความเกรงกลัวขึ้นมาบ้างเพียงแต่ถึงตอนนั้นฝ่าบาทจะยังคงอยู่หรือไม่นั่นเป็นอีกเรื่อง ขอบคุณท่านพ่อแม้หนานกงมั่วไม่เห็นด้วยทว่ามิได้ปฏิเสธเพียงตอบกลับอย่างราบเรียบ หนานกงไหวจ้องนางเนิ่นนานทว่ากลับมองไม่ออกเลยสักนิดจึงทำได้เพียงโบกมือไล่นางออกไปด้วยท่าทางเหนื่อยล้ามีบุตรีสองคนหนานกงซูโง่เขลาจนเขาวุ่นวายหนานกงมั่วกลับฉลาดเกินคนจนต้องปวดหัว รุ่งเช้าในอีกสองวันต่อมาหนานกงซูร้องไห้สะอึกสะอื้นขณะถูกส่งเข้าจวนเย่จวินอ๋องคุณหนูที่ถูกประคบประงมมาหลายสิบปีในจวนชูกัวกงต้องมาออกเรือนไปเงียบๆเช่นนี้อย่าว่าแต่เจิ้งซื่อผู้เป็นมารดาที่ร้องไห้แทบขาดใจบ่าวในเรือนเองก็เสียดายไม่น้อย วันนั้นเซียวเชียนเย่กลับมาถึงจวนสิ่งแรกที่ต้องทำคือเข้าวังไปเข้าเฝ้าฮ่องเต้การกลับมาของเซียวเชียนเย่บอกให้รู้ว่าการก่อกบฏกว่าสามเดือนได้จบลงแล้ว ฮ่องเต้พึงพอใจเป็นอย่างยิ่งประทานรางวัลแก่ผู้ออกหน้า หนานกงไหวเซียวเชียนเย่เว่ยจวินมั่วแน่นอนว่าทุกคนได้รับรางวัลในครั้งนี้ทั่วกันหนานกงไหวนั้นอยู่ในยศสูงศักดิ์มานานแล้วจึงได้รับรางวัลเป็นอัญมณีเงินทองของล้ำค่าทั้งหลายเพราะก่อนหน้านี้เซียวเชียนเย่นั้นมีความผิด ต่อมามีเอ้อกัวกงคอยช่วยชดเชยในภายหลังจึงได้รับรางวัลเล็กน้อยยิ่งไปกว่านั้นหวงจังซุนเช่นเซียวเชียนเย่จะเลื่อนขั้นไปมากกว่านี้ก็คงไม่ได้การได้รับคำชื่นชมจากฮ่องเต้ก็นับว่าเป็นเรื่องน่ายินดีแล้วทว่าเว่ยจวินมั่วนอกจากได้รับประทานรางวัลแล้ว ยังได้รับตำแหน่งผู้บัญชาการกองกำลังคุ้มกันเมืองหลวงอีกด้วย ก่อนหน้านี้เว่ยจวินมั่วได้รับคำสั่งเป็นครั้งคราวทว่ายังไม่มีตำแหน่งที่แน่นอนมาโดยตลอดเมื่อสังกัดใดต้องการก็เรียกเขาไปที่นั่นแล้วใช้งานเพียงชั่วคราวเท่านั้น ทว่าตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไปเว่ยจวินมั่วนับว่ามีตำแหน่งในราชสำนักอย่างแท้จริงแล้วแม้การเป็นผู้บัญชาการกองกำลังคุ้มกันเมืองหลวงจะอยู่ในตำแหน่งขุนนางขั้นสามไม่นับว่าสูงมากทว่าสำหรับเว่ยจวินมั่วที่อายุ ยี่สิบสอง ปีนับว่าเป็นตำแหน่งที่สูงกับฟ้าแล้ว แน่นอนจากผลงานที่เขาเคยทำมาตลอดจึงไม่มีใครกล้าโต้แย้ง ความจริงเมื่อก่อนยังมีคนมากมายที่แอบถกเถียงลับหลังเว่ยจวินมั่วทำงานมีผลงานมากมายกลับไม่มีแม้แต่ตำแหน่งฮ่องเต้นั้นยังสงสัยต่อชาติกำเนิดของเขาอยู่หรือไม่ทว่ายามนี้ฮ่องเต้ดูเชื่อใจหลานชายผู้นี้มาก หากไม่เชื่อใจก็คงไม่มีทางมอบตำแหน่งผู้บัญชาการกองกำลังคุ้มกันเมืองหลวงให้เป็นแน่ ผู้บัญชาการกองกำลังคุ้มกันเมืองหลวงรับผิดชอบการอารักขาดูแลวังหลวงปกป้องเมืองหลวงและพื้นที่ใกล้จีนหลิงมีอยู่ทั้งหมด สิบเจ็ด คนแม้เขาจะอยู่ในขั้นสามแต่นับว่าเป็นผู้มีอำนาจในกองกำลังทหารมาอย่างแท้จริง แม้แต่หนานกงไหวที่เป็นวีรบุรุษก่อตั้งประเทศมาก็มีอาจมีอำนาจสั่งการกองกำลังได้โดยตรงเมื่อเว่ยจวินมั่วได้รับตำแหน่งนี้ไปการขึ้นรับตำแหน่งแบบก้าวกระโดดของเขาจึงเป็นที่น่าจับตามอง และรางวัลที่น่าตกใจที่สุดคงเป็นหนานกงมั่วหลังจากประทานรางวัลแก่เหล่าผู้บัญชาการและสุดท้ายยังชื่นชมหนานกงมั่วที่เข้าช่วยเหลือกองทัพช่วยชีวิตนายทหารวิชาการแพทย์สูงส่งประทานรางวัลไม่น้อยแล้วยังไม่พอ สุดท้ายยังใจดีแต่งตั้งหนานกงมั่วเป็นจวินจู่นามว่าซิงเฉิง เรียกว่าซิงเฉิงจวินจู้เมื่อข่าวนี้ได้รับการประกาศออกไปทั่วทั้งเมืองจินหลิงก็สั่นสะเทือนนี่เป็นครั้งแรกตั้งแต่ก่อตั้งประเทศมาที่ฮ่องเต้ทรงแต่งตั้งสตรีนอกตระกูลซ้ำยังเป็นสตรีที่ยังไม่ออกเรือนให้มีตำแหน่งจวินจู่ อีกทั้งในบรรดาวินจูนเจิ้งก็มีความแตกต่างการแต่งตั้งสตรีนั้นมีสองแบบหนึ่งคือตั้งชื่อตามสถานที่อีกแบบคือตั้งชื่อตามเลขมงคลทั้งสองนี้แน่นอนว่าอย่างแรกนั้นมีเกียรติมากกว่าเมื่อใช้ชื่อสถานที่มาตั้งชื่อความหมายคือสถานที่ตรงนั้นเป็นของจวินจู่ ทว่าจวินจู่ที่ถูกตั้งชื่อตามเลขมงคลนั้นย่อมจะไม่ได้รับความโชคดีในเรื่องนี้ หลังจากก่อตั้งราชวงศ์เซี่ยที่ยิ่งใหญ่สตรีนั้นนอกจากองค์หญิงที่ต้องออกเรือนแล้วก็น้อยนักที่จะได้รับการแต่งตั้งสิ่งที่น่าสลดใจที่สุดก็เป็นดังเช่นหยงชังจวินจู่ที่พึ่งทั้งสองฝั่งหยงชังจวินจู่ได้รับการตั้งชื่อว่าหยงชัง ทว่าพื้นที่หยงชังนั้นตกเป็นของชีอ๋องตั้งแต่สิบปีก่อนแล้วบนโลกใบนี้แน่นอนว่าไม่เคยมีการแบ่งที่ดินของลุงมาให้หลาน ดังนั้นผู้คนจึงต้องยอมรับอยู่เงียบๆว่าชื่อหยงชังนี้ ได้รับการตั้งชื่อเช่นนั้นเพราะฮ่องเต้ความหวังตามความหมายของชื่อคือเพื่อให้ราชวงศ์เซี่ยที่ยิ่งใหญ่เจริญรุ่งเรืองสืบไป ยังดีที่ครั้งนั้นบรรดาจวินจู่ที่ถูกแต่งตั้งล้วนมีตัวอักษรหยงขึ้นต้นหยงผิงหยงอันหยงชิ่งเป็นต้น ยามนี้พลันมีซิงเฉิงจวินจู่ขึ้นมามิเพียงคนรอบข้างที่ยังคงตกตะลึง แม้แต่หนานกงไหวเองยังกระอักกระอ่วนอยู่ในใจเพียงเพราะรู้ทุกคนย่อมรู้ดีว่าฮ่องเต้องค์ปัจจุบันนี้หากใช้คำว่าโหดเหี้ยมไม่สำนึกบุญคุณมาอธิบายถึงพระองค์ก็ไม่นับว่าผิดจากความจริงมิเช่นนั้นวีรบุรุษผู้ก่อตั้งประเทศคงไม่เหลือเพียงไม่กี่คนเท่านี้แต่จู่ๆพระองค์กลับใจกว้างขึ้นมา แน่นอนว่าย่อมทำให้คนรู้สึกไม่สงบอยู่ในใจ ช่อง Tam Jai To Day ตอนที่หนึ่งร้อยแปดสิบแปดซิงเฉิงจวินจู่สาม จากนั้นฮ่องเต้ยังชื่นชมหนานกงมั่วต่อหน้าองค์หญิงฉังผิงและคนอื่นๆอย่างไม่ปิดบังอีกรอบบุตรีคนโตตระกูลหนานอกงฉลาดและเก่งกาจไม่ยอมเป็นรองบุรุษเหมือนซินอย่างน้องสาวของข้าข้าจึงมีความรักใคร่แต่งตั้งเป็นซิงเฉิงจวินจู่ประโยคนี้เอ่ยออกไป ทุกคนพลันตกตะลึงไม่ว่าจะเท็จหรือจริงทว่ากลับเป็นคำชื่นชมจากฮ่องเต้ผู้ทรงปรีชาสามารถทั้งหมด นึกถึงท่าทีที่มีต่อคุณหนูใหญ่หนานกงอยู่ในใจดูจากท่าทางของพระองค์แล้วคล้ายกับว่าคุณหนูหนานกงนั้นเป็นที่โปรดปรานของพระองค์เสียแล้ว เซียวเชียนเย่ยืนฟังคำแสดงความยินดีมากมายอยู่ในท้องพระโรงใหญ่ด้วยสีหน้าที่ไม่ดีนักเดิมเป็นการประทานรางวัลอยู่ดีๆสุดท้ายกลายเป็นหวงจังซุนถูกกดจนแทบมองไม่เห็นไม่ว่าจะเป็นหนานกงไหวเว่ยจวินมั่วหรือหนานกงมั่วที่ไม่ได้อยู่ตรงนี้ต่างก็มีหน้ามีตามากกว่าเขา หากเขาไม่ได้อยู่ตรงนี้เกรงว่าคงถูกลืมไปแล้วจริงๆโดยเฉพาะหนานกงไหวใบหน้าที่เคยเคร่งขรึมนั้นเต็มเปี่ยมไปด้วยรอยยิ้มดูไม่ออกเลยสักนิดว่าก่อนเข้าวังมาเขายังโมโหเรื่องของหนานกงซูอยู่เลยหนานอกงซูแต่งเข้าไปเป็นอนุพัญญาที่จวนเย่จวินอ๋องแล้วอย่างไร บุตรีคนโตของเขาถูกฟาบาแต่งตั้งให้เป็นจวินจูเกียรติเช่นนี้ไม่ว่าจะตระกูลใดล้วนไม่ได้รับมันผู้ใดจะกล้าหัวเราะเยาะว่าหนานกงไหวสั่งสอนบุตรไม่ดียิ่งไม่ต้องพูดถึงเมื่อเห็นสีหน้าของเซียวเชี่ยนเย่หนานกงไหวยิ่งมีความสุขมากขึ้น เจ้าอยากมีหน้ามีตามิใช่หรือ ข้าจะกดเจ้าเอาไว้เจ้าเป็นจวินอ๋องเป็นหวงจังซุนแล้วอย่างไรหากยังไม่ขึ้นครองราชย์ หลานของกษัตริย์มิได้มีอำนาจไปกว่าขุนนางใหญ่ที่มีกำลังอำนาจอยู่ในมือหรอกหนา ในท้องพระโรงฮ่องเต้เกศาขาวผู้นั้นย่อมดูออกถึงสีหน้าท่าทางของทุกคนมองหน้าหลานชายที่ปกปิดเอาไว้ไม่มิดพระองค์ได้แต่ส่ายหน้าอยู่ในใจตนคาดหวังกับหลานชายผู้นี้เพราะเขาเป็นโอรสเชื้อสายหลักของรัชทายาท เดิมหากเป็นประชาชนทั่วไปจะเชื้อสายหลักเชื้อสายรองนั้นย่อมไม่สำคัญ แต่เมื่อใดที่ขึ้นครองราชย์และไม่ต้องการถูกแย่งชิงไปก็จำเป็นต้องสนับสนุนโอรสที่มาจากเชื้อสายหลักไม่เพียงสนับสนุนเชื้อโอรสเชื้อสายหลักเท่านั้นเขายังต้องสนับสนุนหลานที่เป็นเชื้อสายหลักอีกด้วย แสดงให้ทุกคนเห็นชัดเจนว่าราชวงศ์สนับสนุนเชื้อสายหลัก ดังนั้นองค์ชายคนอื่นๆขอเพียงเติบโตก็ต้องส่งออกนอกวังไปเสียไม่เรียกหาไม่มีสิทธิ์กลับเข้าเมืองหลวงใช่ว่าฮ่องเต้จะไม่รับรู้ถึงจุดอ่อนของการทำเช่นนี้แต่ว่าหลังจากที่ได้เห็นการต่อสู้เพื่อแย่งชิงบัลลังก์จากราชวงศ์เก่าก่อนแล้ว ชายชราจึงไม่ต้องการให้เกิดเหตุการณ์ซ้ำซากขึ้นอีก ยิ่งไปกว่านั้นรัชทายาทเป็นคนมีเมตตาอนาคตก็จะกลายเป็นกษัตริย์ที่มีเมตตาพระองค์เข้าใจดีว่าตนเองนั้นแข็งดั่งเหล็กมือเต็มไปด้วยเลือด สังหารผู้คนมานับไม่ถ้วนเวลานี้บ้านเมืองสงบสุขกษัตริย์คนต่อไปนั้นต้องการคนมีเมตตาห่วงใยประชาชน มิใช่คนที่จะมากดขี่ข่มประชาชนแต่สิ่งที่ทำให้รู้สึกกังวลก็คือตนเองนั้นอายุมากกว่าเจ็ดสิบปีไปแล้วรัชทายาทก็อายุมากแล้วซ้ำร่างกายยังอ่อนแอไม่รู้ว่าต่อไปจะนั่งอยู่บนบัลลังก์ไปได้นานเพียงใด ดังนั้นเขาจึงให้ความสำคัญกับเซียวเชี่ยนเยี่ยผู้ฉลาดหลักแหลม หลานเชื้อสายหลักที่ร่ำเรียนรอบรู้ แต่ว่าเห็นได้ชัดว่าเซียวเชี่ยนเยี่ยนั้นยังต้องได้รับการขัดเกลาอยู่มากไม่ว่าจะเป็นครั้งที่ไปไหว้บรรพบุรุษที่ตานหยางหรือการออกรบครั้งนี้การกระทำของเซียวเชียนเยี่ยนนับว่าไม่น่าพอใจเอาเสียเลยแต่ไม่เป็นไรเขายังมีเวลาค่อยๆสั่งสอนกันไป ทุกคนออกไปเถิดเย่จวินอ๋องและผู้สืบทอดจวินอ๋องแห่งจิ้งเจียงนั่งอยู่ก่อนในท้องพระโรงฮ่องเต้เอ่ยขึ้นเสียงเข้ม กระหม่อมทูลล่าขุนนางทั้งหลายลุกขึ้นและเดินถอยออกไป ไม่นานท้องพระโรงที่เต็มไปด้วยผู้คนยามนี้ว่างเปล่าลงเหลือไว้เพียงเซียวเชี่ยนเยี่ยและเว่ยจวินมั่วสองคนที่ยังยืนอยู่ตรงนั้นฝ่าบาทนั่งอยู่บนที่นั่งมองสำรวจทั้งคู่ไม่นานจึงเอ่ยขึ้นด้วยรอยยิ้ม ข้าเห็นว่าสีหน้าของพวกเจ้าไม่ค่อยดีจวินมั่วหรือว่าเจ้าไม่พอใจรางวัลที่ข้าประทานให้ เว่ยจวินมั่วหลุบตาลงเอ่ยเสียงเรียบกระหม่อมมิกล้าพะยะค่ะ ข้าว่าเจ้าดูไม่เหมือนมิกล้านะน้ำเสียงขององค์ฮ่องเต้นั้นฟังไม่ออกถึงความยินดียินร้ายเห็นเพียงเขาหรี่ตาลงพลางลูบปลายคางข้ารู้ว่าเจ้าไม่พอใจที่ข้าแต่งตั้งเด็กหนานกงผู้นั้น ในเมื่อตระกูลหนานกงสร้างความดีความชอบแน่นอนต้องประทานรางวัลข้ามิใช่กษัตริย์ที่ไม่รู้ความไม่รู้จักแยกแยะ เว่ยจวินม่วงเงยหน้ามองเขาเล็กน้อยเอ่ยตอบพะยะค่ะขอบพระทัยฝ่าบาท ฝ่าบาทเลิกคิ้วมองเว่ยจวินมั่วแล้วหันกลับไปมองเซียวเชียนเยี่ยเอ่ยเสียงเรียบเชียนเยี่ยเจ้าไม่พอใจอันใดเล่า สีหน้าเซียวเชียนเยี่ยเปลี่ยนไปเล็กน้อยหลุบตาลงท่าทางสุภาพเสด็จปู่หลานมิกล้าพะยะค่ะ มิกล้าหรือหรือว่าไม่มีฝ่าบาทถาม เซียวเชียนเยี่ยเงียบมิกล้าและไม่มีพะยะค่ะหลานขอบพระทัยเสด็จปู่ที่ประทานรางวัล ฝ่าบาทส่ายหน้าถอนหายใจพวกเจ้านี่ยังหนุ่มแน่นแท้ๆกลับมิรู้ความเจ้าลองว่ามาก่อนออกรบข้าบอกกับเจ้าเช่นไรเสี่ยวเชียนเยี่ยรีบเอ่ยตอบทูลเสด็จปู่ เสด็จปู่กล่าวว่าหลานยังไม่เคยออกรบไม่มีประสบการณ์ต่อสู้กับศัตรูให้ฟังชูกัวกงและน้องชายให้มาก เช่นนั้นแล้วเจ้าทำเช่นไรฝ่าบาทถาม เซียวเชียนเยี่ยเงียบอยู่นานก่อนเอ่ยขึ้นหลานผิดไปแล้วขอเสด็จปู่ลงโทษด้วยพะยะค่ะ ฝ่าบาทส่งเสียงหยันเอ่ยลงโทษงั้นหรือเจ้าช่างพูดง่าย เจ้าว่าหากครั้งนี้จวินมั่วกลับมาไม่ได้ เจ้าจะบอกกับเสด็จอาฉังผิงของเจ้าเช่นไรจะบอกกับเยี่ยนอ๋องและชีอ๋องเช่นไรหากครั้งนี้ชูกัวกงเป็นอันใดไปกองทัพสูญสิ้น เจ้าจะบอกกับข้าเช่นไรจะบอกกับประชาชนเช่นไร เซียวเชียนเยี่ยใบหน้าซีดขาวคุกเข่าลงไปบนพื้นหลานผิดไปแล้วขอเสด็จปู่ได้โปรดอภัยด้วยพะยะค่ะ ช่างเถิดโชคดีที่มิได้เป็นเรื่องใหญ่โตอันใดฝ่าบาทโบกมือบอกให้เขาลุกขึ้นกล่าวว่าเจ้าอย่าได้โทษข้าที่วันนี้ไม่ไว้หน้าเจ้า เจ้าเด็กหนานกงผู้นั้นหากมิใช่เพราะเรื่องของเจ้ายายข้าต้องแต่งตั้งนางเป็นจวินจู่ หนานกงไหวเป็นบุคคลที่จะล่วงเกินได้ง่ายๆหรือล่วงเกินเขาแล้วเจ้าไม่หาวิธีชดเชยกลับกลายเป็นหนักขึ้นจนเป็นปรปักษ์กับเขานี่เป็นสิ่งที่อาจารย์เจ้าสั่งสอนหรือ หรือว่าเจ้าคิดว่าเจ้าเป็นหวงจังซุนแล้วเขาจะมิกล้าทำอะไรเจ้าเช่นนั้นหรือเชียนเย่ชูกัวกงมีคนเดียวหวงซุนนั้นมิได้มีคนเดียว กระทั่งโอรสเชื้อสายหลักของรัชทายาทก็มิได้มีเจ้าเพียงผู้เดียวหากเขาโกรธแค้นเจ้าขึ้นมาจริงๆไม่จำเป็นต้องเอาคืนเจ้าด้วยตนเองแน่นอนว่ามีคนลงมือแทนเขาอย่างแน่นอนโลกใบนี้มิได้บอกว่าหากเจ้ามีฐานะสูงส่งกว่าคนอื่นแล้วคนอื่นจะอ่อนน้อมว่านอนสอนง่ายต่อเจ้า เจ้าเข้าใจหรือไม่ เจ้าต้องการดึงคนสนับสนุนข้าไม่ว่าเจ้าแต่ว่าหากเจ้าดึงไม่สำเร็จซ้ำยังทำให้เขามีความขุ่นเคืองใจต่อเจ้าข้าคงรู้สึกผิดหวังกับเจ้ามาก ถ้อยคำนั้นรุนแรงแม้เซียวเชียนเชียนจะมิได้คุกเข่าลงไปอีกครั้งทว่าแผ่นหลังกลับชุ่มโชกไปด้วยเหงื่อมิใช่เพียงเพราะคำตำหนิของเสด็จปู่แต่เป็นเพราะเสด็จปู่นั้นมองแผนการของเขาทะลุปรุโปร่งสมแล้วที่เป็นถึงผู้ก่อตั้งประเทศหากเสด็จปู่คิดเอาความเรื่องแผนการของเขาหลักก็ เซียวเชียนเยี่ยสั่นไหวอยู่ในใจมิกล้าจินตนาการถึงสิ่งที่จะตามมา มองดูท่าทางสั่นระริกของเขาฝ่าบาทก็ใจอ่อนขึ้นมาถอนหายใจพลางโบกมือเอ่ยเจ้าเพิ่งกลับมาก็เหนื่อยแล้วกลับไปพักผ่อนเสียเถิด คนยังหนุ่มย่อมไม่ควรรีบร้อนเกินไป พะยะค่ะเสด็จปู่หลานทูลล่า ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Tam Jai To Day นะคะ